โจทย์ที่ใช้ในการประเมินความสามารถในการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ข้อ ห้า กำหนดให้สี่เหลี่ยม กขคงเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส จงหาผลรวมของความยาวของเส้นทแยงมุมทั้งสอง ความรู้ที่จะใช้สำหรับโจทย์ข้อนี้ก็คือนักเรียนต้องรู้ว่าเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสองเส้นเนี่ยยาวเท่ากัน และเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยตัดกันแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันนะคะ เมื่อตัดกันแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันก็แปลว่าเนี่ย เส้นนี้กับเส้นนี้ต้องมีขนาดเท่ากันนะคะ แล้วก็ ทั้งสี่เส้นเนี่ย เนี่ยส่วนเนี้ยทั้งสี่ส่วนเนี่ยแปลว่ามีขนาดเท่ากัน เมื่อเรารู้แล้วว่าตรงนี้เท่ากับ สิบหก เพราะฉะนั้นข้อนี้นักเรียนสามารถจะหาคำตอบได้จาก สิบหก คูณ สี่ เส้นเลย เท่ากับ หกสิบสี่ หรือนักเรียนจะคิดว่า สิบหก เนี่ยเท่ากับส่วนนี้ใช่ไหมคะ ก็เป็น สิบหก สิบหก ก็คือ สิบหก คูณ สอง ก็เป็น สามสิบสอง เส้นนี้ก็อีก สามสิบสอง ก็เป็น หกสิบสี่ เหมือนกันนะคะ สามสิบสอง คูณ สอง ก็เท่ากับ หกสิบสี่ เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ หกสิบสี่ ค่ะ